วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น อาจมีคำหยาบคาย หรือกิริยาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้ทำตาม เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป
พี่จอร์จเตือนแล้วนะ
的那道光，未来不给你啊，一直控制我的。
สวัสดีครับพี่จอร์จรายงานตัวอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาอยู่กับ Emperor Fravour นะกดไลค์กด Subscribe ให้กันก่อนเด้อก่อนที่จะดูเป็นกำลังใจให้พี่จอร์จคนดีด้วยนะน้องๆเกมนี้เป็นเกมที่ ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่ว่าเพราะพี่จอร์จก็ไม่ค่อยเล่นเหมือนกันนะ แต่ว่ามาแบบงงๆนะขอเล่นกันไปก่อนนะเกมนี้ไม่มีซื้อฟรีเกมเด้อนะก็ต้องสุ่มเอาว่ามันจะเข้าตอนไหนละกัน <laughs> นี่ขอจัดหนักเอ้ยนึกว่าเข้าเฮ้ย มา เดี๋ยวพี่จอร์จขอจัดหนักๆฮะกดแบบเทอร์โบขอหมุน80 auto แล้วกัน มาหมุนมาหมุนมาแบบนี้มาหมุนมานี่ฮะ เกมนี้เป็นเกมแบบเหมือนราชวงศ์จีนนะแล้วก็มี เมียหลายคนนะเอาว่าง่ายๆนะนี่ครับมีนางสนมนะมีหนังสือนี่มารอดูว่าจะเข้า scatter ไหมฮะ มาแบบงงๆฮะเดี๋ยวลองเล่นเกมใหม่ๆเผื่อคนจะเบื่อบ้างเอ้าเฮ้ย เข้าอีกแล้วฮะ เฮ้ยเข้าแบบงงๆเอ้าเข้าแบบงงๆก็ไปแบบงงๆฮะมา10หมุนแบบนี้หมุนมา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 เป็นอะไรวายไหมไม่วายฮะ โอ้ยหมุนเปลืองหมุนจริงๆฮะนี่ขอวายแล้วกันขอวายขอวายวายมาวายวายมา ต้องงี้ <laughs> big win เอ้ยเอาเรื่อง โอ้โหยิ่งใหญ่เลยฮะ 2,400 ฮะ ไปฮะ มาละ 2,400 มาแล้วเว้ยเฮ้ยมา 2,400 แล้วหมุนลงมาหมุนลงมาขอวายอีกขอวายขอวายขอวาย เอ้ยได้วายอีกแล้วฮะเอาเรื่องฮะ2,100ฮะไปลูกพี่ไป เอ้ยตัวนี้วายดีฮะ เอาขอวายอีกได้ไหมขอวายอีกขอวายอีกขอวายอีก เอ้ยวายไม่มาเอ้ยนิดหน่อยฮะ495เฮ้ยบวก 4,000 กว่าแล้วเฮ้ย เอาสิ เอาสิไม่อีกอู่ได้หนังสือได้หนังสือได้ไหมไม่ได้ฮะขาดไปตัวหน้าฮะ มาครับเอาขอวายแล้วกันนะขอวายแล้วกันโอ้โหตัวแดงไม่ได้อีกฮะเฮ้ย ยังไงฮะ นิดหน่อยฮะขออีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อยวายมา ต้องงี้ มันต้องงี้ นี่ฮะบวกไปฮะบวกไปโอ้โห 3,300ฮะ เฮ้ยไปเป็น2แล้ว เอ้ยช่วงนี้เกมแปลกๆนี่มันแตกดีจังฮะ เกมแปลกแล้วมันแตกดีจังฮะ ไปฮะ อีกหนึ่งทีอีกหนึ่งทีหนึ่งทีมาหนึ่งทีมาลงมาโอ้ย ไม่ได้ฮะครั้งสุดท้ายแล้ว ครั้งสุดท้ายแล้วขอวายแล้วกันนะขอวายแล้วกัน ขอวายได้ไหมไม่ได้ฮะโอ้ในหนังสือ900โอ้โห total win เท่าไหร่ฮะ จะ 9,000 กว่า อู้หมื่นนะฮะเฮ้ย10,000เลยเหรอ เอ้ยเอาเรื่องฮะ เดี๋ยวฮะขอไล่อีกหนึ่งทีฮะ ขอไล่ไปอีกหนึ่งทีมา โอ้โหอะไรเนี่ย ใช้แค่หมุนละ90นะ โอ้โหโคตรเข้าโคตรเร็วอะเมื่อกี้ auto ไป80ใช่ไหมมันประมาณ50ไปปลายๆนะเมื่อกี้มันเข้าละหมุนแค่20ทีอะ โคตรคุ้ม โอ้เกมแปลกแต่แตกดีฮะนี่ให้หัวข้อไปเลยฮะ มาตามกันได้นะเกมนี้ของค่ายPGนะเกมก็จะเป็นเหมือนเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้นะอยู่ข้างหน้านี่ เหลืออีก20ที นี่หมุนมาเผื่อมันเข้าอีกเกือบฟุกเข้าอีกรอบหนึ่งอะ <laughs> เกมอะไรวะเนี่ย โคตรดีเกมดีฮะเกมดีเลยบอกเลยฮะเกมดี <laughs> มันดีเดี๋ยวเพราะมันแตก อะไรช่วงนี้แหมช่วงต้นเดือนนี้นี่พี่จอร์จรู้สึกดวงมือขึ้นนะ กับเกมแปลกๆฮะนี่ฮะ หมดเป็นที่เรียบร้อยฮะ80ทีบอกเลย80ทีที่บวกมา10,000กว่า <laughs> เอาเลยครับพี่จอร์จต้องขอตัวไปถอนก่อนแล้วกันนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กับช่องพี่จอร์จช่องนี้ด้วยเด้อแล้วก็ฝากไปด้วยแล้วกันถ้าอยากเล่นแบบพี่จอร์จนะ AKM 888นะสำหรับวันนี้พี่จอร์จต้องลากันไปก่อนแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
的那道光，未来不给你啊，假如一直控制我的。